ไม่นานนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง พระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับพระพรทางด้านการเงินนะคะ เป็นของอาจารย์ เคนเนต อี เฮกินนะคะ บอกไว้ว่าในพระธรรม3 ยอห์น 2 ข้อ 2 บอกว่าท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์ และเจริญสุขทุกประการ อย่างจิตวิญญาณของท่านจำเริญอยู่นั้น ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 19 บอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ในจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลซึ่งเขียนถึงคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปี อาจารย์เปาโลได้กล่าวชมเชย christian ที่นั่นสำหรับความเอื้อเฟื้อความแบบใจกว้างขวางนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในการถวายพวกเขา ตามที่เราได้เห็นกันในพระคัมภีร์ก่อนหน้าข้อคัมภีร์ข้างต้น คือพวกเขาได้รับเงินถวายแล้วก็ข้าวของต่างๆเพื่อจะส่งไปยัง christian คนอื่นๆด้วยเหตุนี้เองนะคะอาจารย์เปาโลจึงกล่าวกับพวกเขาว่า เนื่องจากพวกท่านได้ถวายแก่พวกเขาและช่วยเหลือพวกเขา พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมแก่ความจำเป็นทั้งสิ้นของท่านด้วยเห็นไหมคะ เนื่องจากพวกท่านได้ถวายแก่พวกเขาและช่วยเหลือพวกเขาพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมความจำเป็นแก่ท่าน ความจำเป็นทั้งสิ้นด้วยนะคะ ข้อคัมภีร์อีกข้อหนึ่งที่ระลึกถึงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพรของด้านการเงิน อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ38ค่ะ บอกไว้ว่า จงให้เขา แล้วท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานท้วนและกันแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าจะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น เรามักจะได้ยินการกล่าวถึงข้อคัมภีร์ข้อนี้เมื่อมีการเดินถุงถวาย ซึ่งโดยปกติก็จะเน้นไปในส่วนของการให้ ซึ่งอยู่ในส่วนแรกของข้อนี้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะพี่น้องอย่ามองข้ามผลลัพธ์ที่จะตามมาของการให้ด้วย พระคัมภีร์บอกว่าและท่านก็จะได้รับด้วย ดังนั้นเราจึงเห็นพระพรทางด้านการเงิน ที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ในข้อนี้ด้วย ท่านต้องการจะเห็นพระพรทางด้านการเงินที่เพิ่มพูนขึ้น ในชีวิตของท่านหรือเปล่า ให้เพิ่มการถวายพิเศษมากขึ้นอีกเพราะข้อคัมภีร์กล่าวว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับคืน มันจะเป็นดังนี้ คือ จะได้รับตวงด้วยทนาน ท้วนยัดกันแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าก็จะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นแหละ ในทางกลับกันนะคะเราสามารถขัดขวางคำอธิษฐานของเราสำหรับความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงิน ด้วยการไม่ให้ความร่วมมือกับพระเจ้าค่ะ ด้วยการไม่ก้าวเข้าไปในประตูที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเอาไว้ให้เรา ข้าพเจ้ารู้จักผู้เชื่อคนหนึ่งที่อายุยังน้อยคือเขายังหนุ่มอยู่แล้วก็มีอวัยวะครบทั้งสิ้น32ประการ เขาไม่มีงานทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็มีภรรยาและลูกๆอีกถึง5คน ผู้คนในคริสตจักรที่พวกเขาไปร่วมประชุมก็ได้ช่วยพวกเขาด้วยการช่วยเหลือเอาสิ่งของต่างๆแล้วก็เสื้อผ้าไปให้ลูกๆทั้ง5ของเขา ผู้หญิงในคริสตจักรก็ได้ช่วยพวกเขาเท่าที่จะช่วยได้โดยการให้ภรรยาของเขาช่วยรีดผ้าบ้างทำงานอื่นๆบ้างเพื่อเธอคนนี้จะมีรายได้บ้างเล็กน้อย เมื่อข้าพเจ้าคุยกับผู้ชายคนนี้ข้าพเจ้าเขาก็บอกกับข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ตรัสว่า พระองค์จะทรงจัดเตรียมให้แก่ทุกความจำเป็นของเรา บางคนนะบอก ผมให้ออกไปหางานทำ ผมเพียงแต่กำลังรองานที่ใช่ให้เข้ามาหาผม พระเจ้าจะทรงทำสิ่งนี้และในขณะที่เรากำลังรอกันอยู่เราเองก็พออยู่กันได้ แต่คนอื่นๆเป็นคนจ่ายค่าเช่าบ้านและเลี้ยงดูครอบครัวของพวกเขาอยู่ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาจะนั่งรออยู่ตรงนี้และไม่ออกไปไหนเพราะพระเจ้าจะช่วยเหลือเขา พี่น้องที่รักเราไม่สามารถจะเอาแต่นั่งเฉยๆหรือรอให้บางอย่างเข้ามาหาเราได้สิ่งเดียวที่จะเข้ามาหาเราก็คือ บิลค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งมันกองโตแล้วผู้ชายคนนี้สามารถเชื่อได้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยและอวยพรเขาในเรื่องการเงิน แต่ตัวเขาเองจำเป็นจะต้องมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้องและทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ ถ้าหากงานแรกที่เขาหาได้มันไม่ใช่งานที่เขาชอบทำ แต่อย่างน้อยที่สุดงานนั้นมันก็สามารถช่วยเขาได้จนกว่างานอื่นๆที่ดีกว่ามันจะเข้ามา ในเวลาเดียวกันเขาสามารถอธิษฐานสำหรับการทรงนำในการได้งานที่ดีกว่า พระเจ้าทรงสามารถจัดเตรียมงานอื่นๆให้กับเขาได้ในขณะที่เขาสัตย์ซื่อในการทำอะไรก็ตามที่เขาสามารถทำได้เพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัวทั้งภรรยาและลูกอีก5คนของเขา ในขณะที่เรายังคงขุดลึกมากลงไปในอีกในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องคะเรา จะเห็น นะคะ สิ่งต่างๆมากขึ้นอีกที่จะแสดงให้เราเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในการอธิษฐาน ตัวอย่างเช่น เรารู้ค่ะว่าเราจะต้องอธิษฐานเผื่อคนที่หลงหายในประเทศต่างๆเพราะพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าจงขอจากเราเถิด และเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกเจ้าอยู่ในสดุดีบทที่2ข้อ8 เรารู้อีกด้วยว่าเราจะต้องอธิษฐานที่พระเจ้าจะส่งผู้รับใช้ของพระองค์ออกไป ด้วยฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้น พวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเพื่อจะเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ในมัทธิวบทที่9ข้อ38นะคะขณะที่เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้า แทนที่เราจะพูดว่า เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่เราจะพูดว่า เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราจะมีมุมมองที่ถูกต้องค่ะ ข้อพีวันนี้นะคะที่หน่วยใจอยากพี่น้องเอาไปใคร่ครวญและท่องจำนะคะคือ1ยอห์นบทที่5ข้อ14ถึง16บอกไว้ว่า และนี่ก็คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็จะทรงโปรดฟังเราและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ค่ะว่าเราจะรับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ นะคะวันนี้ทูลขอ สติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะอย่าอยู่นิ่งเฉยอย่าแกล้งตายอย่าเป็นพอซ้ำ
ขอปัญญา
นะพี่น้อง
ขอปัญญา
เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างอย่างน้อยก็อย่าคิดออกไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ